สวัสดีครับ ผมบูมที่ปรึกษาการขายนิสสัน ช.เอราวัณสาขานครปฐมวันนี้จะพาทุกท่านมาชมนิสสัน Almera รุ่น วี แอล นิสสัน Almera สามารถสตาร์ทเปิดแอร์ด้วยที่รีโมทและก็โทรศัพท์มือถือ วิทยุของเราเป็นหน้าจอทัชสกรีน แปด นิ้วต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ สามารถดูกล้องมองภาพรอบทิศทางเตือนวัตถุเคลื่อนไหวรอบคัน แอร์เป็นแบบแอร์ออโต้นะครับ และในส่วนนี้ก็จะมีของตัว Wireless Charger ให้ด้วย Push Start ของเราจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ พวงมาลัยมีmultifunction และมี cruise control มีระบบ เอส โอ เอส โทรฉุกเฉิน เบาะหนังโคเอโมเดเล่สะท้อนความร้อน ชมตัวรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Almera บูมได้จัดแคมเปญดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สี่ ปี ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อบูมมาได้นะครับ เบอร์และไลน์ของบูมอยู่หลังท้ายคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ